เออ
เออถ้าส่วนไหนในกองบุญถ้ามีผ้าห่มมีอะไรก็แบ่งถวายท่านสักนิดนึง
เพราะเราไปเทศทีแล้วก็นอนตามวัด
นอนตามวัดโยม
นอนตามศาลาศาลาผีศาลาสังเวชนั่นแหละอืมเราไม่ได้ไปพักที่อ่า
อืม เออ
อะไร
ตามรีสอร์ทตามอะไรอย่างเขา
เราไม่ได้ไปเออ
เออ
เราก็นอนอยู่ตามวัดนี่แหละอืมเนาะ
ใช่ เออ นั่นแหละเพราะช่วงนี้ ตอนมาอากาศมันไม่เย็นไงโยม
ไปไปมาเย็นซะนี่
พอมาอากาศเย็นแย่เลยเป็นหวัด
เป็นหวัดด้วย
ส่งข่าวถึงแม่ครัวด้วยเนอะ
ทำไม
พอดีวันนี้โยมขออนุญาตโยมเลยเนอะ ออกผ่านสื่อเลย พระ สองรูปในวันนี้อาพาธต้องฉันยาตอนเย็น
เสียงจมูกไปแล้ว
ถ้าเป็น ถ้าเป็นไปได้โยมขออาหารเพื่อจะไปฉันยาไม่ให้กัดกระเพาะสักนิดนึง ขออนุญาตโยมผ่านสื่อเลยอาตมาไม่เคยกลัวเลยโยม ถามว่าพระฉันเข้าเย็นไหม ไม่ได้ฉันแต่ว่าต้องฉันยาโยม เพื่อไม่ให้กัดกระเพาะส่งข่าวถึงแม่ครัวด้วยเนอะ เพราะอาตมาเนี่ยโยมบอกได้เลยว่าห้าสิบห้าแล้ว เท่ากันสององค์เนี่ยเสี่ยวกัน จริงๆก็จะโอ้โหโยมจะเละซะมั้ง
โอ้โห
ถ้ากล้วยเละเลยโยมเสียของเลยถวายได้เดี๋ยวมอบให้โยม
กล้วย เออเออถวายก่อนก็ได้เออ
เพราะ พอลดทั้งเครื่องเสียงทั้งอะไรแล้วเดี๋ยวจะเสียแต่ถวายก่อนเดี๋ยวไว้ให้โยมทานจะได้หายปวดแข้งปวดขา
อืม
ครับ มะพร้าวจะเละไหมไม่เละครับแต่มันจะเอาขึ้นได้ไหมน่ะ เพราะว่าทางในมี มีเครื่องเสียงไงโยมจริงๆแล้วเราจะมาด้วยกันทั้งหมดสามคันรถ
โอ้ เออเออ
แต่บังเอิญว่าต้องแยกไปอีกสองงาน
เออ
กัดพอเลิศบอก หลวงพ่อ ตอนเย็นได้ไหมตอนแรกตอนบ่ายตอนบ่ายก็จะก้ำกึ่งก้ำกลางเพราะรถติด ก็เลยบอกเดี๋ยวบ่ายแก่ๆจะมาก็แล้วกันถวายได้เดี๋ยวเอาเอาไว้นี่ ตอนนี้บอกโยมตรงๆเลยว่าถ้าอย่างหมอนเนี่ยพอได้ อย่างผ้าห่มเนี่ยแย่และอาจารย์พานุวัฒน์เป็นกินยาคิดว่ามันแหล่ไม่ได้นะวันนี้เพราะไหมโยมพานุวัฒน์เสียงเพราะไหม เพราะไหม
เสียงจะหมดแล้วก็มีงานกันอยู่ทุกวันเรา
อาตมาเสียงเพราะไหม
<laughs> เออ
ทำให้โยมร้องไห้ได้เนาะ
อืม
เออ ชื่นใจเลย
อ่ะ
อ่ะมีอะไรเตรียมพร้อมอ่ะเดี๋ยวรับพรด้วยแล้วก็เตรียมของไปด้วย
เออ
เออให้พรโยมสักนิดนึงเนาะ
ให้พรด้วยเนาะ
เท่าเอ้ย เออแย่แล้วลงตะมูกแล้วเท่าเอ้ย
เทศนา ปะลิโย สาเล ในอ่าง อวสาน ของการสิ้นสุด ย่อนา สมมุติลาโยมแถวนี้ลาโยมปู่ย่าลาโยมตายายลาโยม ทั้งหลายนะเอาการละ วันนี้ลองบอกจะลา โยมจ้า ลาก่อนนะวันหน้า จะย้อนกันมาใหม่ ลองบอกลา โยมพ่อกาเลียวโยมพ่อ ไปแล้วนะมีอะไรฝากหรือเปล่า ไม่ฝากในจานเนี่ย <laughs> ลองบอกลา โยมพ่อ กาเหลียว วันนี้ต้องไป แล้วนะ คุณโยมพ่อลองบอกลาโยมแม่ สมภารนะโยมแม่ ท่านจางวันนี้ขอลา โยมแม่ไปลาโยมวิทยพาน วัฒนกลางลาโยม ว่าอาละชลีลาโยมลุง พิรุณ ที่นั่ง ที่นี่ลาโยมทั้งหมด ในวันนี้ก็ขอให้โยมโชคดีกันหมด ทุกคน ให้มีปัญญา ก็เหมือนพระสา ลีบุตรผิวพรรณ ผ่องผุด ประดุจจันทรพลังนะกำลังนะให้โยมตั้งมั่นนะให้เลืองอะลันแล้วก็เหมือนพระโมกคลา ทั้งลาบยศ ปรากฏมีให้เหมือนพระศรี วลีนะคุณโยมท่านจ้า ให้ปัญญาทรงนะคึงนะคึงนะคึงกึงนะคึงกึงคึงกึงกึง ให้ปัญญาทรงก็เหมือนพระ นุชชา มีนามชายา ว่าพระ อานนท์ขอให้พระ ไตรรัตน์นาเป็นฉัตรกันเกตนะให้พวงโอ เทเวศพิทักษ์รักษา ให้โยมผู้ ฟังน้ำมังคั่งผู้ค่าเงินทองไหลมา ว่ากายกองถ้าโยมคิดเงินก็ขอให้เงิน มากองถ้าโยมคิดทองมากองตรงหน้า ให้โยมโชคดีทั้งสี่พรชัยทรัพย์ พระพุทธา นุภาเวนะ สัพ พระธรรมานุภาเวนะสัพ พระสังฆานุภา เวนะด้วยเดช เดชะคุณพระคุ้มครองสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเสนียดเงอจันไล ให้ไกล จากโยมให้โยมทุกคนนะกุศล วันนี้ ที่โยมได้ทำกุศลวันนี้ ที่โยมได้ทำขอให้ติดตามให้ทันตาเห็นให้โยมจงปลอด ให้รอด ลำเค็ญ กุศล ที่โยมทำกันในวันนี้ ให้โยมโชคดี กันหมด ทุกคน ท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนา ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ก็ขอให้บุญนี้จงเป็นตบะเป็นเดชะปรวะปัจจัยส่งไปถึงกับจิตตะดวงวิญญาณของคุณโยมประจักษ์วัฒนาการแม้นว่าจิตตะดวงวิญญาณจะล่องลอยอยู่ณสถานที่แห่งใดฝากเทพาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้บอกกล่าวว่าลูกๆเอ่อพ่อกับแม่และน้องๆพี่ๆญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านวันนี้ได้กระทำทำบุญอุทิศประผลส่งไปให้แล้วมาดแม้นว่าได้รับบุญแล้วก็ขอให้อนุโมทนาเป็นผลบุญสะท้อนย้อนกลับมาหาคณะเจ้าภาพและพี่ๆน้องๆญาติโยมสาธุชนทุกคนในวันนี้ให้จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดไม่ผิดคลองคองธรรมแล้วนั้นไซขอให้ญาติโยมได้สิ่งที่คุณโยมคิด พันสำริดพันสำเร็จทุกโยมทุกท่านเท ญเอวังก็มีด้วยปาการะชะนี้
เออโยมมกทายกยังอยู่ไหม ไปบ้านแล้ว แล้วตอบแล้ว สาธุ มีนัดเดียวเหรอ เออ อ้าวเดี๋ยวมาเตรียมตัวถวายทานเนาะ อ้าวลูกๆทุกคน น้องๆมามาถือเครื่องไทยธรรมไว้ เออถือเครื่องไทยธรรมถือหมอน แล้วเดี๋ยวโยมเอาสำรับปรับเข้ามาตรงนี้เดี๋ยวอาตมาจะตรวจน้ำให้ เออ สำรับกับข้าวมาแล้วก็น้ำมีแล้ว ปัจจัยไว้อย่างนั้นมานี่เออมานี่เดี๋ยวตรวจน้ำก่อนโยมมางี้
เดี๋ยวลูกกำลังถือไว้เดี๋ยวให้ทายกนำ
เออปล่อยมือ เดี๋ยวจะได้ตรวจน้ำไป จะได้นำอาหารไปไว้โคนต้นไม้ใหญ่แล้วเดี๋ยวจัดมาใหม่อีกหนึ่งชุด เออ นู่นเดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวให้โยมเสร็จก่อน
ให้เสร็จก่อนอย่าเพิ่งโยม
เออให้เสร็จก่อนเตรียมระบอบไว้
ให้เสร็จงานก่อน
จัดจัดผ้าเขาไว้ชุดนึง
เออ
บอกยัง
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนก็ได้โยมเออที่หลังที่หลัง
เดี๋ยวก่อนที่หลังนู่นพระเสร็จนู่นตอนหนังฉายก็ได้ เอา
พร้อมแล้วเตรียมตัวถวายทานพร้อมกันทุกคนเจ้าค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาถัง อภิปูชยามะ อิมานิมะยังพันเต จตุปัจจยานิ สัพพะริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ สัพพริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทินัญจา ยาตกานัง กาลกตานัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ จตุปัจจัย กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีนายประจักษ์ วัฒนากลาง ผู้ทำกาละล่วงลับไปแล้ว หากท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านมีความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป อนุโมทนาจตุปัจจัยกับทั้งของบริวาร ด้วยกันทุกองค์ทุกตนทุกคนเถิดเจ้าค่ะ
สาธุ อ่ะ โยม มาเอาหมอนเอา ขันกันเทศมาประเคนเนาะ เออมา ทุอ่ะโยมวางตรงนั้นเลยตรงนั้นแหละประเคนแล้วเออ เดี๋ยวเตรียมน้ำไว้ตรวจเลยนะเอาวางนั่นแหละ เอาหมอนไป
อ่าหมอนมา
ประเคนเขาก็ได้เอามา ลงมา
อืม
สาธุอ่ะวางไว้เลย ถวายหมอนก็จะได้มีความสุขนอนเพลินมีความสุขตลอดกาล
เออ
อ่ะยกมะพร้าวมา ครับอ่ะให้พระรับนิดนึงแล้ว แบ่งโยมไปทานเน้อเป็นมงคล เอากล้วยส่งมาประเคนองค์โน้น นั่นแหละเมื่อชาติก่อนเขามีเชื้อสายเป็นลิง อ้าวสาธุเอาโยมวาง วัดเขาที่อยู่โยมลิงมีเป็นพันตัวเลย
ลิงเยอะลิง
เอาจริงๆโยมพิมพ์เหอะพิมพ์ในยูทูบ
ลิง
พิมพ์คำว่าอะไรนะวัดอะไรนะ
วัดเขาน้ำเพชร
วัดเขาน้ำเพชรกำแพงเพชรโยม
นะ
ลิงมีเป็นพันตัวเลย เพราะนี่เป็นหัวหน้าลิง
ลิงเยอะ
มีจริงๆโยมเพราะเมื่อก่อนนี้ท่านไปสร้างวัดอยู่นั่นแต่ตอนนี้มาอยู่ทางเขตพิษณุโลกแล้ว สมัยนั้นท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดเขาน้ำเพชร
เขาน้ำเพชรวนารามมีลิง
เขาน้ำเพชรวนารามพิมพ์ใน YouTube เลยเลยลิงมีเป็นพันๆตัวเลย
จะเห็นลิงแต่อดอยากหน้าร้อนจะอดอยาก
ใช่ อ่ะโยมมีน้ำตรวจหรือยัง เออตั้งใจตรวจน้ำไปให้ลูกชายเนอะตั้งใจตรวจน้ำไปให้แฟน ตั้งใจตรวจน้ำไปให้ อ่าพี่ชาย
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปจิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปเรนตุสังกปาจันโทประโสยธามณิโชติระโส ยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เดี๋ยวโยมเอา พับผ้ากับข้าวไปเทไว้โคนต้นขนุน
ครับ
แล้วได้จัดมาใหม่อีกหนึ่งชุด เทไว้เลยน้ำเทปัจจัยนี่เดี๋ยวไปทำกุศล เออ เอาเลย หน่วยหนัง มีเท่าไหร่ล่อให้ก็หึมเลย ถึงเวลาแล้วเอาให้เต็มที่ห้ามหยุด แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ท่านใดมาเด้มาให้พระผูกฝ้ายให้เนอจะได้อยู่ดีมีแหง มา เดี๋ยวอาตมาจะผูกฝ้ายให้โยมต้อนรับ นะส่งท้ายปีเก่าไปได้ต้อนรับปีใหม่จะได้โชคดีมีแหงกันทุกโยมเลย
เอาแม่กับพ่อก่อนนะเออเข้ามา
มา
เป็นฝ้ายได้มาจากงานนู่นทางใต้นู่น
หนูเอาไปให้
เออ มา
เอาไปให้หลวงปู่ภานุวัฒน์เนอะ แล้วเดี๋ยวมาให้หลวงพี่ผูก
อ่ะมา
หนูปิดเลย
<laughs>
นะผิดโยมมาแล้ว ปลูกกันเลยมาสองพระเลย อันโน้นเสียงดีอันนี้มีเสน่ห์
โอ้ยสาธุ
เออโยมจะได้มีเสน่ห์ถ้าเสียงดีไปหาพระเท่าๆโน่น
เอาน้ำหลวงพี่นี่ดอก
เออใครจะทำบุญก็ทำโยมยืนเลยโยมยืนเลย
ยืนยืนดิ
เออยืนเลยยืนเลย
เอาน้ำหลวงพี่อย่าเอาน้ำหลวงพ่อ
เออ อันโน้นหลวงไอ้นี่หลวงพี่ไอ้โน้นหลวงพ่อ
นี่หลวงพี่นั่นหลวงพ่อเอาหลวงพี่ดีกว่า
เออ ใช่มาหาหลวงพี่เนาะ สุขภาพแข็งแรงนะแม่ใหญ่เนอะอยู่เย็นเป็นสุขโชคดีมีชัยเนอะอยู่กับลูกกับหลานไว้นานๆนะ
ไฟ
มีโอกาสจะได้มาพ่อกันไหมทำบุญเลย
ฝันเห็นแต่คนตายอยู่
ไม่มีตังก็เทศได้สาธุอยู่มั่นขวัญยืนเนอะสุขภาพแข็งแรงนะแม่ใหญ่เนอะมีโอกาสจะพาหมอลำมาร้องให้ฟังเนอะ
เสียงดีค่ะ
จ้าสาธุ แม่ยายสาธุอยู่มั่นขวัญยืนเนอะแม่ยาย อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะ
สาธุ
มีโอกาสจะได้มาพ่อกันใหม่เนอะ
สาธุ
จ้าสาธุจ้าโน่นไปให้พระเท่าๆปลูกด้วยจะได้เสียงดี สาธุอยู่มั่นขวัญยืนเนอะสุขภาพแข็งแรง มีบุญวาสนาจะได้มาพ่อกันใหม่ จ้าสาธุมาพ่อใหญ่มางี้พ่อใหญ่มางี้ <coughs> สุขภาพแข็งแรงนะพ่อใหญ่เนอะ อยู่เย็นเป็นสุขนะอยู่มั่นขวัญยืนจ้าสาธุสาธุ แม่ยายอยู่มั่นขวัญยืนเนอะ
หมดแล้ว
สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแหงนะ สาธุสาธุ อ่า สาธุสุขภาพแข็งแรงนะแม่ใหญ่เนอะอยู่เย็นเป็นสุขหลานเข้านะ จ้าสาธุสาธุ
ไป สาธุ
ใครมีโทรศัพท์เนอะเดี๋ยวกดติดตามเลยใครมีโทรศัพท์กดติดตามทาง YouTube เลยพ่อใหญ่ ต่อไปเรามาเป็นพี่เป็นน้องกันเนอะ
นั่นแหละแนวไปช่วยไปเบิกไปถาง
ฮะ
ไปหมด
ไม่ให้หยุดเลยเนาะ ไม่ให้หยุดเลยนะ
เอา ไม่ใช่ของสาธารณะ
โอ้ เออนั่นแหละไปทำกุศลเนาะสุขภาพแข็งแรงนะ
ครับ สาธุ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
สาธุ
จ้ะอันนี้อ๋อทำกุศลเนาะ
อันนี้ปัจจัยครับปัจจัย
ชื่นใจเนาะพ่อใหญ่เนาะ
พอใจแล้วแหละทำนี่
พอใจไหม
พอใจอยู่ได้ทำนี่เอาแล้ว
เนาะ
ครับ
มีอะไรบอกมีอะไรบอกน้องพระเลยมาให้เต็มที่
ผมเอง สาธุ
แต่บอกหน่วยหนังบอกให้เขาเทศจบก่อนมันก็เปิด
ครับสาธุ
เปิดไม่รู้ทาระเกศะเนาะ
ก็ไม่รู้แล้วล่ะที่ทราบไม่มีใครไม่บอกผมก็เลยวิ่งไปบอก
เออ เดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวเจอมีดมีดตะเลิดแน่นอน
หยุดเดี๋ยวอะไรกลับบ้าน
ฟันเนี่ยไอ้หัวแบะเลย
ไปฟันกันดอก
ไม่ฟันเหรอ
กับฟันมะพร้าวเอาไปกินตะกู
พ่อใหญ่เลิศ
เอามะพร้าวแบ่งให้แม่ใหญ่เลย
พ่อใหญ่เลิศสิขอยี่ดอกที่ขอไปร้านที่การกิน
เอามะพร้าวแบ่งให้แม่ใหญ่เลย
เรามีช่อ
เออไม่เฉาะ เฉาะให้พระสักฉันน้ำหน่อย
ครับครับครับ
เอากล้วยแบ่งให้แม่ใหญ่ไปทานเนอะจะได้แข็งแรงแข็งแรง
เออกล้วยของเศรษฐีเนี่ย
เออกล้วยแม่ใหญ่เป็นกล้วยมงคล
ลุงนี่ละร้านที่การอยู่กรุงเทพสิขอไปร้าน
เออเอาไปให้หลานให้ลูกให้หลานทานเนอะจะได้แข็งแรงแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะโยมเนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว จะปอกให้พระฉันก่อน
เพิ่นฉันก่อนเด้อ
สาธุสาธุ
มาเอา เจอพันธุ์ศาสตร์เนี่ยน่ะ
เฉาะมา
เดี๋ยวรับรองอยู่
เออ อายุมั่นขวัญยืนเนอะโอกาสหน้าจะได้มาพ้อกันใหม่เนอะ
งาน
จ้าทานข้าวเนอะโยม
มีหลอดบ่ล่ะ
ไปหาไป
เออหาหลอดมา
เดี๋ยว
หาหลวงนั่น
ไปหาหลอดไหม
ไม่ต้องนี่หลอดมีโยมพระเตรียมมาไว้แล้วนี่
เอาให้แจกเนาะ
เออสองหน่วยสามหน่วยเอาไปเลยเอาไปหวีนึงเลย
มันจะบ่คู่กัน
<coughs> เออ
ไปหา
ป้องกันโรคโควิด
เอามีด
อืม
โจ้พาไปหลวงพ่อ
นิ้วไม่เอานะเลิศเอ้ย
ครับ
น้องอะไปหาหลอดไม่เนี่ยจะไปหา
นี่นี่มีหลอดนะโยมนี่
มีหลอดแล้ว
เออมีหลอดแล้ว
มีหลอดส่วนตัวอยู่
อ๋อ